คนผิวขาวเหลือง
ขาวเหลือง
อันเนี้ยคนไทยเลย
จะเยอะ
คนไทยจะเยอะเลยขาวเหลืองนะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นสีที่ควรจะเลือกนำมาเป็น ในการแต่งกายเนาะหนึ่งเขียวเข้ม
ครับ
น้ำเงิน สีแดง สีชมพู สีส้ม
นี่น่าใส่
สีเหลือง สีฟ้า น้ำทะเล สีฟ้าน้ำทะเล
ออกฟ้าฟ้าเขียวเขียวครับผม
ออกฟ้าฟ้าเขียวเขียวใช่ แล้วก็สีม่วง
ครับ
นะคะ ส่วนสีที่ต้องระวังสำหรับคนผิวเหลือง
มาแล้วนะฮะ
ถูกต้องค่ะ โทนหม่นหม่น
อื
โทนหม่นหม่นเลยน้ำตาลเข้ม
ม
เขียวขี้ม้า
ครับผม
รู้จักเขียวขี้ม้าไหมบางคนฟังอยู่อาจจะไม่รู้จักเอ๊ะเขียวขี้ม้าเป็นคำโบราณไปมะ
เออแล้วเอ๊ะเขียวขี้ม้าก็น่าจะเป็นเหมือนเขียวเข้มเข้มเขียวทหารใช่ไหมค่รับประมาณนั้นเฉดประมาณนั้น
อืม เขียวเข้ม ใช ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่แต่อีกเขียวหนึ่งเขียวหัวเป็ด
อ่ะอันนี้ก็จะได้ยินอีก
อาเป็ดเทศเห็นไหมเออใช่ใช่เขียวที่มันจะอมอมอมฟ้าฟ้าอมแบบนั่นนั่นหน่อย
เขียวขี้ม้าเขียวหัวเป็ด ครับ เข้มเข้มครึมครึมไปเลย
เข้มเข้มเอออันเนี้ยไม่ควรเลยนะคะแล้วก็สีเทา
อืม อืมสำหรับคนผิวขาวเหลือง
เหล่านี้ ขาวเหลืองใช่เพราะว่าคนไทยในโซนเอเชียเนี่ยจะเป็นผิว
ผิวนี้ซะมากนะครับ
ใช่